สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับวันนี้จะมาลองสอนวิธีการฝึกอีกแบบหนึ่งของผมก็คือเวลาที่เราได้ lick นะครับหรือว่า เราสามารถที่จะคิดลูกสั้นๆนะครับสั้นๆไม่เกิน10โน้ต เนี่ยขึ้นมาได้1ลูก เราจะมีวิธีการฝึกมันยังไงเพื่อให้สามารถนำมันไปใช้งานได้ นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยอันดับแรกก็คือการ memory ของกล้ามเนื้อก่อนก็คือ เราจะเล่นในลูกนั้นๆเนี่ย ให้นานก่อนนะครับคือเล่นไม่เร็วมากเอาความเร็วหลายคนชอบถามว่าเฮ้ยพี่ครับเราควรฝึก metronome ที่ความเร็วเท่าไหร่ดีผมแนะนำว่าในช่วงแรกของการฝึกเพื่อให้จำเนี่ย ทำให้ร่างกายรู้สึกสบายที่สุดก่อน นั่นก็คือความเร็วที่เราสามารถจดจำได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย มาตรฐานในการเล่นความเร็วจะไม่เท่ากันบางคนอาจจะเล่นแค่ ช้าๆนะครับสมมติผมคิดลูกนี้ขึ้นมาเมื่อกี้นี้เลยนะฮะ ผมเล่นเป็น2พยางค์1 2 1 2 1 2บางคนเล่นอาจจะเล่น1พยางค์ก็ได้ หรือเป็น2พยางค์ คือไม่ควรเกินสัก2พยางค์ก่อนก็ได้ครับในเบื้องต้นเพราะว่ามันอาจ เดี๋ยวมันจะทำให้เราต้องใช้สมองในการคิดสัดส่วนมากเกินไปที่จะจำทางนิ้วนะครับผมคิดอย่างนี้ผิดถูกไม่รู้เหมือนกันนะครับลองดู ทีนี้ผมก็จะเล่น memory ก่อน คือการสร้างสมาธิในการเล่นให้ยาวขึ้นอาจจะ กำหนดเวลา1นาทีฉะนั้นเราควร มีนาฬิกาจับเวลานะครับผมเห็นในพวกร้านแบบ60 บาทอะไรเงี้ยมันจะมีนาฬิกาจับเวลาเล็กๆอยู่นะครับซึ่งใช้ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นะครับผมก็ฝึกอย่างเงี้ย คือเราไม่ต้องโฟกัสที่ความเร็วเราโฟกัสที่เวลาก่อนนะครับพอถึงเป้าหมายเนี่ยแสดงว่าเราสามารถควบคุมลูกนั้นๆเนี่ย ได้คงที่ คือเงื่อนไขก็คืออย่าผิดแล้วก็ให้ถึงกำหนด นะครับแล้วก็สบาย relax อะไรพวกนี้ครับคือเงื่อนไขพื้นฐาน ลักษณะการดีดการกดของเราดีหรือยังนะครับ พอเราฝึกอย่างเงี้ยสมมติผมตั้งไว้5นาทีสมมติเราฝึก5นาทีเสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำการฝึกในลำดับต่อไปก็คือผมจะนำสัดส่วนต่างๆเนี่ยมาสลับกัน อย่างเช่นผมเล่น2พยางค์นะครับลูกเดียวกันเนี่ย แล้วก็มาเล่น3พยางค์สมมติผมกำหนด4รอบ 1 2 3 4เปลี่ยนสัดส่วน คือถ้าใครยังทำไม่ได้แบบ เร็วมากเนี่ย ก็ให้ลดความเร็วลงไปก่อน 1 2 3 1 2 3 คือนี้จะงงมากนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่เคยฝึกพวกสัดส่วนพยางค์ของโน้ต แต่ว่ามันสามารถทำให้เรานำไปใช้งานได้นะครับ บางทีผมก็ จะจับคู่ 2 พยางค์กับ 3 พยางค์ 2 พยางค์กับ 4 พยางค์ หรือว่า 3 พยางค์กับ 4 พยางค์ก่อน ในเบื้องต้น นะครับ ในเบื้องต้นเพื่อให้เราสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับ ก็คืออันดับแรกเราฝึกเพื่อให้กล้ามเนื้อจำนะครับ อันดับที่ 2 เราฝึกเพื่อให้ เราไปใช้งานด้านจังหวะนะครับ อันดับที่ 3 เราจะ ใช้โมทีฟเดียวกันเล่นใน สเกลตำแหน่งอื่นๆด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องสลับพยางค์นะครับ แต่ว่า ให้ลองคิดดูว่าถ้าเราเล่นเลื่อนตำแหน่งมาเนี่ยลูกเดียวกันเนี่ยจะสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง แล้วก็ใช้ข้อ1เนี่ยมาฝึกเหมือนเดิมนะครับ แล้วใช้ข้อ2มาฝึกเหมือนเดิม นะครับ มันทำให้เรา memory ลูกต่างๆเนี่ยได้ใช้งาน ต่อไปก็คือ ย้ายคีย์ดู นะครับ ย้ายคีย์ อย่างเช่นลูกเนี่ยอยู่ในคีย์ A minor เนี่ยมันจะเป็นลูกที่ใช้คอร์ดบนคอร์ด B minor flat 5 ต่อไป คือผมเวลาผมย้ายคีย์เนี่ยผมจะอ้างอิงตาม หลักการของ 12 คีย์นะครับ จนครบ 12 คีย์นั่นแหละ ผมถึงจะ สามารถนำลูกนี้เวลาไป improvise มันก็จะแบบ มันถึงจะแบบนำไปใช้งานได้ดีอะได้ดี แต่มันก็ต้องใช้เวลาฝึกนั้นแหละครับ ลูกต่างๆเนี่ย อยู่ที่ว่า ตัวเราเองอาจจะมีสมาธิในการเล่นแล้วก็ เข้าใจวิธีการฝึกมากแค่ไหนนะครับไอการฝึกต่างๆมันถึงจะสำเร็จผลไม่งั้นเวลาเราฝึกพวก lick ต่างๆเนี่ย มันฝึกไม่ถึงจุดที่จะใช้งานได้เนี่ยสักพักมันก็จะลืมแล้วมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรนอกจาก ตอนฝึกโอเคกล้ามเนื้อคุณได้ออกแรงได้ใช้งานมันก็จะเล่นได้ช่วงนั้นแหละแต่พอ คุณไปเรียนรู้ลูกอื่นเนี่ยคุณก็จะลืม lick เดิมถ้าคุณไม่ได้ฝึก ในวิธีการต่างๆซึ่งวิธีการเนี้ยเป็นวิธีการที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับคิดขึ้นมาเองว่า ผมฝึกแบบเนี้ยมันจะทำให้ผมจำได้ดีนะครับผมก็นำมาถ่ายทอดต่อแต่ว่าวิธีการต่างๆมันก็ควรจะถูกประยุกต์จากตัวเองว่าเฮ้ย ผมฝึกอีกแบบหนึ่งผมก็จำได้โอเคไม่ผิดไม่มีอะไรผิดถูกนะครับมันอยู่ที่แต่ละคนเนี่ย สร้างมันขึ้นมานะครับสร้างวิธีการของตัวเองขึ้นมาแต่ว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของวิธีการที่ผมใช้ลองดูนะครับผมอย่าลืมฝึกให้สนุกนะครับความสนุกจะทำให้คุณเนี่ย รักมันโอเคสวัสดีครับ